ดี นี่ไง
ครับอ่านต่อเลยครับดีหรือได้ดออะไร
เจ้าไก่ตาเขา ก็ได้
ได้ อ่ะ ค่อยๆสะกดรู้ไหมครับ
รู้ครับ ทอ
อ่านต่อเลย
ฮะ ทอ อำทำ มอไอไม ทำไม เจ้า มอ ไอ ไม่มีเอกไม่ทำไม เจ้า ไม่ต่อสู้เขา
อืม ครับถูกแล้วครับอ่านต่อเลยครับตั้งใจอ่านต่อ
รอ เอา ลอม ไอเอกเล่า เล่าเล่าคำเดียว
อืมอ่านรวมๆเต็มประโยคสิมันจะมีความหมายนะ
ไม่อะกลับมาไม่เล่น
ทำไม เจ้า
ทำไม เจ้าไม่ ต่อสู้เขา ทำไมเจ้าไม่ต่อสู้ เขาไล่
ฮะ
นี่ไง
เขาเล่า
ทำไมเจ้าไม่ต่อสู้เขาเล่า
เอาใหม่สิ ถูกต้อง
เขาเล่าคืออะไร
เหมือนบอกหมามาถามภูว่าแล้วทำไมภูไม่อ่านหนังสือเล่า เข้าใจไหม มันเป็นประโยคคำสร้อยอ่ะ มันเป็นประโยคที่คุยกันอ่ะเหมือนว่า
นี่
แล้วทำไมภูไม่กินข้าวให้หมดเล่าเข้าใจไหม
เข้าใจ
เอาอ่านต่อเลยครับเร็ว
คำไหน
บรรทัดต่อไป
เจ้าสำเภา มออีมีเจ้าสำเภามีวออาวาจออาจาเจ้าสำเภามีวาจา วออาวามีอีกว่าเจ้าสำเภามีวาจาว่า
ครับ
ไม่ครับ
ถูกต้องครับอ่านต่อเลย
ผิดครับ
อ่านต่อเลยครับ
มาครับผิดครับ
ถูกแล้ว
ลอ
รีบอ่านเร็วพรุ่งนี้ได้ตื่นเช้า
ตออาตา เจ้า อา ตา
ไม่ต้องอายหรอกครับหมามาได้ฟังด้วย
ตา ขออาขา เจ้า
ตาอะไร
ตาเจ้าขา
ตาเจ้าขา
ตาเจ้าขา เจา
อืม้
ตาเจ้าขาเจ้า
อ่านให้ครบประโยคสิ
เจ้าเต้า
อ่า เจ้าอะไรเขาขึ้นบรรทัดว่าอะไร เจ้าอะไร
ตา เจ้า
ตาเจ้าขา
ตาเจ้าขา
อืม
ตา เจ้าขา
อืม
ตา เจ้าขาเจ้า
เจ้าอะไรดูบรรทัดต่อไป
เนี่ยเจ้าเจ้า
ถูกแล้วหมาหมาบอกว่าอ่านถูกแล้วแต่ดูสิ
มอโอโม ลออี ลออีลี โมลี
เจ้าอะไร
เด จะมาเจ้าโมลีอะไรโมลีตั้งหากเด
เจ้าโมลีแต่ว่ามันเขียนขึ้นบรรทัดใหม่เข้าใจไหม
เข้าใจ
คำมันเลยแยกกันความจริงแล้วต้องอ่านว่าตาเจ้าขา
ตาเจ้าขา
เจ้าโมลี
เจ้าโมลี
อ่านต่อเลย
ไม่รู้ ออาอาเจ้าอุยุ เจ้าโมลีอายุ
อืม
เขา4-5 ปี ทอเอาทำให้อีกเข้า เจ้าโมลีอายุ เขา4-5 ปี ทอเอาทำให้อีกเข้า เจ้าโมลีอายุ มา เจ้าโมลี เขา
เอานิ้วชี้ทีละคำ
เจ้าโมลีอายุ เขา4-5 ปี ทอเอาทำอีกเท่า เจ้าโมลีอายุ เจ้าโมลีอายุ
เจ้าโมลี
เจ้าโมลีอายุ เขา4-5 ปี ทอเอาทำให้เข้า นออีหนูไม่ตัวนี้ เจ้าโมลีอายุ
พูดใหม่
เจ้าโมลีอายุ เขา4-5 ปีเท่านี้
ครับ
เนี่ย
ถูกแล้ว
ใช่ไหม ไม่ รอคุณรู้ไหมโทรู้ ไม่รู้ พออาพา สองอีสี่ไม่รู้ภาษี ไม่รู้ภาษีภาษา
ถูกต้อง
ใครไม่รู้ภาษีภาษาใคร
เจ้าโมลีไง เอาต่อเลย
ของอาหารไม่ถูกค่า
เอานิ้วชี้ด้วยเวลาอ่านหนังสือ
ค่านี้ก็ โต โต ค่านี้ก็โต
ครับ
อายุ ก็ อายุได้9 ปี
ครับ
เขา ปี นี้
อืม
ต่ออีตี ตี เขา ไม่ ต่อไม่ได้ไม่รู้ได้ ตีเขาไม่ได้
ครับ
เนี่ย
ถูกต้องแล้ว
หันกล้องมาหน่อย แต่ละ
อ่า
เอานี่อ่านคลิปอยู่ใช่ไหม
อืม ไม่รู้ภาษีภาษา
รออะละ
อันนี้อะไรนะ ค่านี้ก็โตอายุได้9 ปี เข้าปีนี้ ตีเขาไม่ได้ ใช่ไหม
ใช่
อืม อะไรต่อ
รออะละรออาตา ละตา
อืม
มีก็ แต่ จะ ที่ ใจดี ต่อ อ ต่อไม่เอกต่อ จะ จอ ละ ตา มี ก็แต่ จะ ที่ ใจ
จะอะไร ทออำ
ทำดี
อืม
ทำใจดี
ครับ
ต่อ
อืม
มันคำว่าต่อเหรอ
ไหนดูสิ
ต่อเหรอ
ตีเขาไม่ได้ ละตา อ๋อ อันนี้ไง เมื่อกี้หลานเขาบอกว่า ข้านี้ก็โตอายุได้9 ปี เข้าปีนี้ ตีเขาไม่ได้ละตา เข้าใจไหม เหมือน
เข้าใจ
กินข้าวไม่ได้ละนะภูเนี่ย อันนี้เขาก็บอกว่า ตีเขาไม่ได้ละตา เข้าใจไหม มีก็อะไร ไหนอ่านสิ มีก็แต่
นี่ จออาจจะทำใจดีต่อ
ทอเอา